สวัสดีครับพวก channel GODGG ที่ห่างหายไปอย่างยาวนาน รอจบซีรีส์ V แล้วถึงจะมาเล่นซีรีส์ซีรีส์ดี
โอเวอร์เดรส
แล้วกลับมาแล้ว วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง สีม่วง สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วแต่ใครจะเรียก
มันมีชื่ออยู่ไหมเนี่ย
บูสบูสกับ Baromagnes
แกจะผสมกันนะ
ดักเตดไงใช่ปะ
อืม
ดาร์เตส่วนอีกอันหนึ่งอะไรของพี่ต้องสีอะไร
สีฟ้าเหมือนกัน
อ๋อดักดักเตปะทะดักเต
โอ้โหอย่างงี้ ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเลยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ดีอ่ะ
แต่ต้องแต่ต้องสับอยู่ดีนะ
สิบสอง ผมได้เริ่มก่อน
มาพี่วิทย์เรามาเล่นกันดีกว่า
โอ้เริ่มก่อนได้เปรียบ
เออ ใช่ ถ้าพี่
ยิ่งยิ่งเป็นตัวยิ่งช้ายิ่งยากเข้าใหญ่เลย
ใช่ใช่ใช่ มันอยู่ที่การถอยเต๋า
อืม
ดอ
มันจบกันตั้งแต่เริ่มทอย
ใช่ อืม ทิ้งหนึ่ง ไลท์เมื่อลงเมื่อลงสนามช่องแวนการ์ดโซชาร์จหนึ่ง
อ๋อดีแล้วค่อยดีแล้วก็
จบ
จบเทิร์น
ทิ้งหนึ่ง มาลงทอยและ
ชาร์จ
อาร์ตี้
เข้าเลย
สอง
เฮีย แตนดอ ทิ้งมือหนึ่งใบ
แตกเด็กยากมากเลยเกียร์สามไม่มีแล้วสามใบในเด็ก
ไลท์ไม่มีสกิลอะไร ตัวนี้ลงเมื่อลงสนามโซชาร์จหนึ่ง ลงมาเมื่อลงสนามโซชาร์จหนึ่ง แปดพันแวนการ์ด แปดพันแวน
ปล่อย
ไอเช็ค
ฮิวพลังแวน
จบเทิร์น ประจำ
ไม่ลงสนามยืนหนึ่งตัว ลดพลัง
อืมทำเสียงหล่อ
เอ้ย หนึ่งหมื่นตีข้าง
เนี่ย
อืม หมื่นตีแวน
ไม่ป้องกัน มาแล้ว ฮิ แลนดอ ทิ้งไม่ถูกทิ้ง ไลท์
พอไม่ได้เล็กเล่นในมือจะมีตัวเล่น
อืมบาโลแมกเนต
มาแล้วบอลลูนมาเพื่อ
สกิลเมื่อไอตัวนี้ถูกไลท์โดยบาโลแมกเนต เอาการ์ดหนึ่งใบเข้าโซ แล้วก็โจหนึ่ง แล้วก็ได้โซชาร์จอีกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด
อีกสองใบ
ตัวนี้ลงมาถ้าแวนติดก็แวนเป็น
รอ
Baromagnes ชาร์จสอง
สิบแล้ว
ทิ้ง
มือโคตรน้อยเลยพี่
เริ่มที่หลังได้จั่ว
โซชาร์จหนึ่ง
เมื่อการเป็นนี้เข้าสู่สนามในช่องแวนค้นหาออเดอร์โลกไม่เจอหนึ่งใบ
ขอสามตัว
แมว
อ่ะน้อยไปหน่อย
เดี๋ยวนะขึ้นเลย
แวนตีเลย คัตเตอร์บัสหนึ่งหกหมื่น
แวนตี้
ไหนวะ
ไม่กลับ
หกหมื่น
ไป
แล้วก็ได้โจหนึ่งบวกหมื่นบวกคิ
ไม่คิดว่า
อันนั้นเลย
อ่า
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
มาไวเหลือเกิน
สองหมื่นสามเหรอ
สองหมื่นสามสองคิโซสิบใบ
สองหมื่นสาม ปล่อยเลย
เอามือเข้าคุกหนึ่งใบ
ทวินไดเฟิร์สเช็คฮิลทิกเกอร์ฮิลได้พลังให้
เอามือเข้าคุกหนึ่งใบ
ไอ้กุ้ง
อ่าฮะ
รอทางเคาน์เตอร์
เช็คเลย
เดี๋ยวท่านเช็คฟอนทิกเกอร์แถวหน้าบวกหมื่น ร้อยล้าน
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ไม่มี
โอเค ยี่สิบแปดแวนการ์ด
เมื่อการ
โอ้โหตายแน่
เมื่อโลกเข้าสู่ออเดอร์โซนของคุณเลือดหนึ่งคุณในตัวได้บวกอีกห้าเท่า
สามหมื่น
ยี่สิบสาม
ลง เซตออเดอร์โลกสกิล
สามหมื่นหนึ่งแวนการ์ด
โอ้โห
ทำงาน ส่งบ้านหนึ่งเมื่อการเป็นนี้เข้าสู่ออเดอร์โซนตัวหนึ่งครับผม
ก็เทิร์น
ตายตายตาย
ผมไม่ทำงาน
อื ม หนึ่งสอง อืม
อันนี้ก็จะกลายเป็นดาร์กไนท์
ไม่มีอะไรเลยครับ อ่ะตีแวนไปเลยหมื่นสามนั้น
ไม่ป้องกัน
ดอพลังงาน
วันตี แจกตัวนี้ห้าพัน ไม่กล้า
ดาเมจเช็คดอทิกเกอร์พลังแวนการ์ด
เช็คคิวแอนพลังข้าง
ตายตายตาย
สแตนแอนด์ดอจะครบไหมเนี่ย
สองหมื่นห้า
ไม่ครบหรอก เพอร์โซนาไลท์จัว
อาเธอร์ สแตนดรอ
อืมเท่าไหร่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองโอ้โห
ตัวฟ้า
สิบสามสี่สิบห้ายากจังเลย เล่นไก่คุกง่ายว่ะมันขวางแล้วออกมาได้โต
หมื่นแวน
ไล่ออเดอร์ครับ
เธอนี้แวนตีเท่าไหร่
จงหมอบกราบ
สองสาม
อ่าคาตบัสหนึ่งเพื่อเล่นออเดอร์นี้จิ้มยูนิตหนึ่งตัวบวกหมื่น
ไม่ป้องกัน ดอพาวแอนด์ดรอ สองหมื่นสามแวน
บวกหมื่นทุกโซทุกทุกห้าใบ
สองหมื่นสาม
เอาตัวนี้ไป
สามหมื่นห้าสองได้ฮะ
รอบหน้าสิบ
ตัวนี้บวกหมื่นพิเศษ
เพิ่มเช็คฟอนติกเกอร์
แต่ผมมีโซสิบมันจะบวกเป็นสองหมื่น
โอเค
และโซชาร์จหนึ่ง
รอ
ถ้าผมมีโซสิบใบขึ้นไปได้จวนหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่ง
จำนวนใช่ไหม
โอเค
ตู้
โอเค ละลงครับ
ในเทิร์นได้บวกห้าพันถ้าหากว่า
โซชาร์จสอง
โลถ้าโลของคุณเป็นดาร์กไนท์หรือออฟเซอร์ดาร์กไนท์ได้บวกห้าพันอยู่ดี
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
ถ้าโลของคุณเป็นออฟเซอร์ดาร์กไนท์ตอนยังไม่เป็น
สามสิบสี่สิบห้าพอดีแล้ว
เอ้ย
เราเวลา
โอเคเบ้ จะโจมตีละ
อืม พี่เขาทำอะไรบ้าง
สิบห้า ดูดการ์ดทุกคนเข้าโซแล้วก็
ใจหนึ่งคาตบาสประกันสองตัวครับ
ผมคอได้อีก สองตัว แล้วตัวคอมาจะบวกหมื่น
ลงรอบ
มันขึ้นมือใช่ไหมประกันตัวน่ะลงมืออ๋อลงมือ
ยี่สิบสามสามหมื่นหนึ่งแวนครับ
เดี๋ยว ครับลงมือ
เพอร์โซนา
ปล่อยเลย
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองหมื่นสี่สาม
แวนตีสองหมื่นหกเป็นการครับ
ห้าหนึ่ง
ไม่เกี่ยว
อีจี้
โอเค ไปกัดโจมตีครับเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
ออฟฟิศทำเป็นการเป็นดอ
ทีละอันนะ
อืม
โจหนึ่งก่อน
เมื่อจบการต่อสู้ที่การเป็นนี้บูทถ้ามีออเดอร์โซนถ้ามีการ์ดอยู่ในออเดอร์เข้าโซโอเค
แล้วก็ ผมบวกหมื่นบวกคี
อืม
หมื่นห้าค่าครับ
อ่ะบวกหมื่นบวกคี
โอเค
แล้วผม
การเป็นดอ
ทุกคนเอาเล็กไก่เข้าโซ แล้วผมคอเล็กไก่ได้สองใบ ขอตัวนี้ตัวนี้
โอ้สกิล
ตัวนี้บอกว่าถ้าโซมีสิบใบหรือมากกว่ามันจะบวกหมื่น
โซบาร์หนึ่ง
โอเคไปบวกหมื่นบวกคีอัตตีละ พี จีไหม
อีจี้
พอ
ทวินได้เฟิร์สเช็ค
เขาหนึ่งโซน
เซคันเช็คไม่มีอะไรเลย อันนี้จะตีอยู่ที่มันจะบวกไปหมื่นหนึ่งพร้อมสกิล สองหมื่นแปดสามหมื่นแปด ห่างกันสามหมื่นแปด
อืม
อุ้ย สามหมื่นหนึ่ง สองได้ แล้วกันครับ
ตายอย่างเขียด
ทูได้เฟิร์สเช็ค
พีจี
โอเค
เซคันด์เช็ค
สามแปด
เช็คอยู่แต่เอาเรื่อง
ตาย
เดี๋ยวจบการครับการเจอกันระหว่าง Baromagnes กับ อะไรนะ
บัง
บัสบูท
บูทบูท
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยนะครับ บ๊ายบาย
ไวไปไหมเนี่ย
ไวไป